ชมเลยครับ คันนี้ครับเป็นเจ้า Mitsubishi Space Wagon นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินแบทที่ช่องชาวลิไคเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากพี่ชาวลินะครับให้มารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับคันนี้ครับเป็นรถครอบครัวที่หลายคนนะครับถามหาเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอประกาศเลยว่ารถบ้านคุณชาวลิตเนี่ยรับซื้อรถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับให้ราคาดีอย่างแน่นอน หากลูกค้าท่านใดที่สนใจขายรถนะครับ โทรไปที่เบอร์นะครับ 087 757 5757 ได้เลยครับ ของเรานะครับ รับซื้อให้ราคาดีอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ ใครครับที่มองหารถครอบครัว ราคาไม่แพงนะครับ ที่สำคัญนะครับ เน้นความสวยความสบายนะครับ ห้ามพลาดคันนี้ครับ ชมเลยครับ คันนี้ครับเป็นเจ้า Mitsubishi Space Wagon นะครับ คันนี้ครับรถปี 2008 นะครับ รถปี 2008 นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 160,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ 160,000 กิโล เป็นรถบ้านแท้ครับ เครื่องยนต์นะครับ 2.4 GLS นะครับผม รถสวยมาก ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากครับ หลายคนนะครับถามหาเข้ามาเยอะมากครับ วันนี้ครับคันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับ สภาพสวยน่าใช้มากครับผมรอบคันเลยครับ คันนี้นะครับรถเนี่ยออกสีน้ำตาลนะครับ รถสวยมากเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังแท้เป็นแบบ 3 แถวตอนนะครับที่น่าใช้มากเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สครับสภาพนะครับเดิมทั้งคันครับ ใครมองหารถครอบครัวอยู่นะครับที่ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ครับตอบโจทย์มากนะครับ ป้ายแดงนะครับออกห้างเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับผมป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับราคานะครับมันร่วงลงมานะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เหลือเพียงแค่นะครับ 288,000 บาทครับ 288,000 บาทนะครับ คุ้มค่ามากครับรถครอบครัว7ที่นั่งที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆเล่มเอกสารชุดโอนมีครบครับคันนี้ผ่อนต่อเดือนครับประมาณนะครับผม 4,000 ไปปลายๆนะครับผ่อนนานสูงสุดนะครับ7ปี84งวดเลยนะครับคันนี้นะครับหากลูกค้าเนี่ยประวัติดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะพาชมว่าใต้ฝาโปรงคันนี้ภายในเลขไมล์ของเขาเป็นยังไงบ้างเรามาชมได้เลยครับ ส่องกันเลยครับน็อตที่ฝาโปรงคันนี้นะครับ เคยถอดมานะครับ แต่ว่าถอดมาเพื่อเก็บสีฝาโปรงนะครับ แล้วไปดูที่ซอกด้านในเลยครับ เห็นไหมครับว่าซอกในนะครับ เดิมนะครับน็อตไม่เคยถอดรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วน ต่อมาครับมาที่ซีลกาวของฝาโปรงครับคันนี้นะครับเป็นซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ ขอรับประกันเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ทุกคันนะครับผ่านการตรวจสอบ ผ่านสายตาของพี่ชาวลิตนะครับว่ารถเนี่ยไม่มีการชนแน่นอน ออกใบการันตีให้เลยนะครับ ซีลกาวด้านขวานะครับ เหมือนด้านซ้ายเป๊ะเลย สามารถกดและนิ่มเป็นรอยเล็บได้นะครับ แล้วก็ไปจบที่น็อตยึดฝาโปรงด้านขวาครับน็อตซ้ายขวานะครับถอดมานะครับ แต่ว่าซอกด้านในนะครับน็อตไม่เคยถอดเลย รอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กครับอยู่ครบทุกจุดครับ ต่อมาครับมาดูที่แก้มด้านขวาครับเห็นไหมครับน็อตนะครับน็อตไม่เคยถอดนะครับสวยมากคันนี้ แล้วก็ไปที่ซุ้มหัวโช้คด้านขวาเลยครับเห็นรอยเม็ดอาร์ไหมครับรถนะครับไม่มีการชนแน่นอนคันนี้นะครับสภาพเดิมมากๆครับคันนี้ ต่อมาครับมาที่คานด้านหน้าเลยครับเห็นไหมครับว่าคันนี้นะครับเลขคัสซีตัวถังเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับรถไม่มีการชนแต่อย่างใดนะครับมีเก็บสีฝาโปร่งเพียงแค่ชิ้นเดียวเองครับคันนี้ แล้วก็ไปที่แก้มด้านซ้ายครับน็อตไม่เคยถอดเช่นกันครับรถไม่มีการชนด้านข้างอย่างแน่นอน สุดท้ายครับจบที่ซุ้มหัวโช้คครับ สายไฟบางนิดหน่อยนะครับมองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยซีลกาวนะครับสวยมากเดิมมาก แล้วก็นิดนึงครับแผ่นกันความร้อนนะครับเดิมจากโรงงานเลยเห็นไหมครับนี่ของเดิมนะครับนี่มีฝุ่นอยู่เลยเห็นไหมครับสวยมากนี่ครับ แล้วก็ห้องเครื่องครับคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ MIVEC นะครับ 2.4 นะครับ GLS นะครับผมสภาพห้องเครื่องยังสวยอยู่เลยนะสวยในปี 2008 นะครับผม แล้วก็คันนี้ครับอีกครั้งหนึ่งเป็นเจ้า Space Wagon 2.4 GLS นะครับรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับรถไม่เคยติดแก๊สเลยเลขไมล์แท้ๆครับแค่ 160,000 กิโลนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเสียงเครื่องสภาพเครื่องเป็นยังไงบ้างเราฟังได้เลยครับ เป็นยังไงครับเสียงเครื่องผมว่าเพราะมากนะที่สำคัญนะครับส่องเลยครับ ห้องเครื่องนะครับสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องนะครับนิ่งมากๆเลยดูสิครับยาแห้งเครื่องนะครับไม่มีสั่นคลอนนะครับสภาพสมบูรณ์น่าใช้มากนะครับเพราะว่านะครับเลขไมล์อยู่แค่ 160,000 กิโลเองครับยังใช้งานไม่เยอะนะครับใครซื้อไปนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานต่อได้สบายครับที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะครับเหมาะมากสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวราคาไม่แพงสภาพเป็นสวยนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากครับต่อมาครับเรามาส่องภายในดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยภายในเป็นยังไงบ้างสามารถนั่งได้7คนหรือเปล่าที่สำคัญเนี่ยเลขไมล์แท้ไหมเรามาดูได้เลยครับ เข้าไปนั่งกันเลยครับ ส่องเลยครับสิ่งแรกนะครับที่ต้องดูนะครับคือเลขไมล์ก่อนเลยครับคันนี้ครับไมล์แท้นะครับ 168,000 กิโลครับไมล์แท้แน่นอน ต่อมานะครับมาที่พวงมาลัยครับคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย power ตัดลายไม้นะครับสภาพนะครับสวยมากกริบมากโอ้โหดูสิครับรอยฉีกขาดถลอกไม่มีเลยแล้วก็ไปที่หน้าจอครับเป็นหน้าจอเปลี่ยนมานะครับผมเห็นไหมครับใช้งานได้ปกติครับส่วนแอร์ครับเป็นแบบแอร์มือหมุนนะครับแอร์ออโต้นะครับปุ่มแป้นต่างๆพร้อมใช้งานครับส่วนเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับหัวเกียร์ตัดลายไม้นะครับตัวหนังสือที่เกียร์นะครับมองเห็นชัดเจนเห็นไหมครับรอยถลอกไม่มีเลยคันนี้กริบมากใหม่มาก ต่อมาครับไปที่คอนโซลด้านซ้ายครับสภาพคอนโซลนะครับสวยมากนะครับรอยถลอกรอยขีดข่วนขนแมวนะครับแทบจะไม่มีจริงๆคันนี้ครับไม่มีจริงๆนะ แล้วก็ไปที่เบาะครับคันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับสภาพเบาะสวยพร้อมใช้งานนะครับเป็นเบาะหนังแบบรูนะครับคันนี้ระบายความร้อนได้นะครับคันนี้ ดูเลยครับภายในนะครับสวยสะอาดมากๆที่สำคัญเนี่ยส่องด้านหลังเลยครับคันนี้ครับเป็นแบบ3แถวตอน7ที่นั่งนะครับสามารถจุคนได้ถึง7คนเลยนะครับหากตัวเล็กกว่านี้ก็นั่งได้เยอะกว่านี้นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆรถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับออปชั่นมีให้ครบเลยกระจกไฟฟ้าเซ็นเซอร์ parking มีครบถ้วนนะครับแผงประตูนิดนึงครับแผงประตูนะครับลายไม้นะครับสวยมากหนังนะครับสวยสภาพกริบเลยนี่ครับรอยขาดไม่มีเลย ใครมองหารถครอบครัวราคาไม่แพงนะครับที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ครับตอบโจทย์มากป้ายแดงล้านกว่าบาทวันนี้ครับ 288,000 บาทครับ ต่อมาครับเรามาส่องดีกว่าว่ารถเนี่ยมีชนหรือเปล่านะครับดูเลยครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับรูกลมแบนเรียบสวยมากกริบมากคันนี้ แล้วก็นี่นะครับน็อตยึดซอกประตูครับน็อตนะครับไม่เคยถอดมาก่อนแน่นอนเห็นไหมครับ ครบคันครับผมชัดเจนนะ โอเคครับต่อมานะครับเรามาดูดีกว่าว่าด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างรถเคยชนไหมสภาพเบาะสวยไหมที่สำคัญเนี่ยนั่งได้หรือเปล่าเรามาดูดีกว่าครับผมเนี่ยสูง185นะเดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดูครับว่านั่งได้ไหมมาเลย โอเค สบายนะครับผมนั่งสบายนะคันนี้บอกเลยว่า คันนี้นะครับเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้จริงๆเพราะหนึ่งเนี่ยรถเนี่ยไม่ได้สูงมากสูงกว่าเก๋งนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากส่วน2เนี่ยครับผมมีนี่ครับ ความบันเทิงครับมีหน้าจอทีวีให้ด้วยเห็นไหมครับนี่เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานที่สำคัญนะครับ เป็นของ SPACE WAGON เลยเห็นไหมครับนี่ครับหน้าจอเดิมจากโรงงานแอร์หลังคามีให้รอบคันนะครับไม่มีการร้อนครับนั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือพาคุณพ่อคุณแม่ไปไหนครับบอกเลยว่าสบายมากนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยแอร์รอบคันมีจอทีวีที่สำคัญเนี่ย คันนี้นะครับมันนุ่มมากขับสบายมากขับนิ่มมากๆเลยนะครับใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์น่าใช้มากครับที่สำคัญนะครับมองไปเนี่ยมันสะอาดตามากเลยนะเพราะว่าเป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับสภาพนะครับกริบมากดูสิครับ รอยหนังนะครับรอยด้ายต่างๆนะครับสภาพใหม่มากกริบมากครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพนะครับเหมือนรถป้ายแดงจริงๆคันนี้ใหม่มากใหม่มาก โอเค ต่อมานะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ารถเนี่ยมีการชนไหมรถตีลังกาไหมเรามาดูเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์นะครับอยู่ครบทุกจุดเลยรถนะครับไม่มีการชนแน่นอนถ้าชนมาเนี่ยมันจะมีรอยโป๊นะครับเม็ดอาร์จะไม่เหลือแล้วนะแต่ว่าอันนี้ไม่มีการชนแน่นอน ต่อมาครับเรามาดูด้านท้ายครับว่ารถเนี่ยมีชนไหมรถเคยติดแก๊สไหมอ่างหลังเป็นไงบ้างเรามาชมมันได้เลยครับเปิดขึ้นมาเลยครับ นี่ครับโอ้โหด้านหลังครับกว้างมากนะคันนี้เบาะสามารถพับได้นะครับก่อนอื่นนะครับส่องนี่เลยครับ น็อตยึดฝาโปร่งท้ายครับด้านขวานะครับน็อตไม่เคยถอดเลยเห็นไหมครับชัดเจนนะ ต่อมาครับไปด้านซ้ายต่อเลยครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับน็อตไม่เคยถอดเลยแล้วก็ไปจบที่ซีลกาวด้านหลังเลยครับด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับนี่เม็ดอาร์คแล้วก็รอยเหล็กพับนะครับแล้วก็นี่ครับซีลกาวนี่เห็นไหมครับรถไม่มีการชนด้านท้ายแน่นอนต่อมาครับไปด้านขวาต่อเลยครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ด้านหลังนะครับบอกเลยว่ากว้างมากเบาะนะครับสามารถพับได้นะนี่ นิดนึงครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเน้นบรรทุกคนเนี่ยเปิดเบาะไว้แต่ถ้าใครนะครับที่นั่งแค่4คนนะครับและขนของนะครับพับเบาะเลยครับง่ายๆครับนี่ครับดึงแบบนี้นะครับน้องดึงอย่างนี้นะครับดึงแล้วพับเบาะลงไป ดึงพับเบาะลงไปนะครับแล้วก็นี่ครับเบาะเนี่ยมันสามารถพับเก็บได้อีกนะนี่แต่พอให้ดูแต่คร่าวๆคือมานี้ก่อนนี่เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยมันกว้างมากนะเห็นไหมครับถ้าไม่นั่งคนเนี่ยก็ปิดพับเบาะไว้เพื่อบรรทุกของได้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากคันนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยป้ายแดงเนี่ยแม่งล้านกว่าบาทวันนี้เหลือแค่288,000นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับคันนี้โอเค ด้านท้ายจบนะครับต่อมาเรามาดูด้านข้างก่อนว่ารถเนี่ยมีชนหรือเปล่านะครับก่อนอื่นครับไปที่แม็กก่อนเลยครับคันนี้เนี่ยเป็นยางปี 2020 เลยนะครับยางปี 2020 เลย นี่ครับยางนะครับเป็นของมิชลินนะครับนี่เป็นยี่ห้อมิชลินส่วนยางเนี่ยปี 20 นะครับนี่ครับ ยางปี 20 นะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับซีรีส์นะครับ215/55 R17 นะครับคันนี้ คุ้มค่าครับซื้อไปนะครับใช้งานได้สบายยางปีก็ใหม่รถสภาพก็สวยที่สำคัญนะครับมีใบการันตีให้ด้วยว่ารถเดียวไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับดูประตูบานต่อไปเลยครับนี่ ส่องเลยเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คขอบประตูครับรูกลมแบนเรียบสวยมากคันนี้กริบเลย ว้า แล้วก็คันนี้ครับความพิเศษของเขานะครับดูเลยครับเบาะด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูน้องถ่ายเบาะด้านหลังไว้นะ นี่ครับเบาะหลังนะครับนี่ เห็นไหมครับมีรูให้ด้วยนะครับรูนี้ครับสามารถวางของได้หรือว่าใครเนี่ยที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถยื่นขาออกไปโผล่ได้ทำให้ดูครับ มุมไกลนิดนึง โอเค นี่นะครับเดี๋ยวผมถอดเท้าให้ดู นี่นะครับเอาเบาะลงมานะครับแล้วก็ ยื่นขาแบบนี้ครับ สามารถนอนได้นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือความเด่นของเขานะครับนี่ Space Wagon นะครับผมบอกเลยว่าสบายมากคือถ้าเกิดใครมีพ่อแม่ที่อายุเยอะนะครับแบบนั่งไม่สบายเนี่ยสามารถเอนเบาะเอาเบาะนี้ลงมาแล้วก็ยื่นขาออกไปนะครับสบายเลยครับหลับสบายเลยนะครับอันนี้คือความโดดเด่นของเขานะครับที่หลายค่ายอาจจะไม่มีนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับที่สำคัญเนี่ยนั่งไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนั่งแบบนี้เปิดแอร์เปิดทีวีนะครับนี่ เปิดทีวีนะครับโอ้โหแบบดูสบายเลยครับคือเพลินเลยครับไปเชียงใหม่ก็สบายเลยครับวันนี้ อันนี้นะครับคือข้อดีของเขานะโอเคขอเก็บก่อนนะครับต่อมานะครับผมมาดูประตูบานสุดท้ายครับดูซิว่ารถเนี่ยมีชนไหมนะครับมาเลยครับ แกะนิดนึงนี่ครับส่องเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คครับเห็นชัดเจนครับรูกลมแบนเรียบสวยมากรถไม่มีการชนแน่นอนสุดท้ายนะครับส่องภายในนิดนึงครับขอแบบเน้นๆเลยครับภายใน คันนี้ครับภายในเนี่ยสวยสะอาดน่าใช้มากครับตั้งแต่คอนโซลเกียร์พวงมาลัยเบาะนะครับทุกอย่างสภาพสมบูรณ์แบบน่าใช้จริงๆครับเจ้าของเดิมนะครับใช้งานรักษามากๆแม้กระทั่งพรมเท้านะครับสภาพใหม่มากสะอาดมากๆเลยนะครับซื้อไปนะครับใช้งานต่อได้สบายยาวๆเลยคันนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยต่อมานะครับผมตัวรถจบแล้วนะครับที่สำคัญเลยนะครับรถสวยต้องโอนได้นะครับของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้มีเล่มเอกสารสิทธิ์ครบถ้วนเรามาชมได้เลยครับ ต่อมานะครับมาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะครับมีเล่มครบไหมนะครับก่อนอื่นนะครับซื้อบ้านดูอะไรครับดูนี่เลยครับโฉนดนะครับซื้อรถดูอะไรครับดูนี่เลยนะครับเล่มสีฟ้าครับเล่มทะเบียนตัวจริงแบบนี้นะครับของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับมีเล่มเอกสารสิทธิ์พร้อมโอนทันทีนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีกุญแจตัวจริง1ดอกสำรองนี่ครับ1ดอกแล้วก็นี่ครับสมุดรับประกันจากโชว์รูมป้ายแดงนะครับอยู่ครบถ้วนแล้วก็นี่เลยครับซองหนังป้ายแดงนะครับเลข QR code ยังอยู่เลย เห็นไหมครับ หากใครนะครับที่สนใจซื้อเงินสดนะครับสามารถนำเล่มอันนี้ครับพร้อมชุดโอนเนี่ยไปโอนขนส่งได้เลยนะครับแต่ถ้าว่าใครซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับของเราเนี่ยมีไฟแนนซ์คอยบริการอยู่กว่า10สถาบันการเงินเลยนะครับอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรถ้าไม่สะดวกมานะครับรอที่บ้านครับเราไปหาหน้าบ้านเลยนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนะครับซื้อรถกับเราเนี่ยดียังไงครับดีตรงนี้ครับของเรานะครับรับประกันเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวนะครับ รถคันนี้นะครับผ่านสายตาของพี่ชาวลีนะครับว่ารถเนี่ยไม่มีการชนแน่นอนออกใบการันตีให้แบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตัวรถจบแล้วเล่มจบแล้วชอบหรือเปล่าครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า SPACE WAGON นะครับรุ่น 2.4 GLS นะครับเครื่องยนต์ 2,400 cc รถไม่เคยติดแก๊สนะครับเลขไมล์แท้ 160,000 กิโลนะครับไมล์แท้ 160,000 กิโลราคาป้ายแดงครับ1ล้านกว่าบาทนะครับผมล้านกว่าบาทคร่าวๆนะวันนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 288,000 บาทครับผ่อนต่อเดือนประมาณ 4,000 ปลายๆครับผ่อนนานสูงสุด84งวดเลยนะครับใครชอบใครสนใจนะครับผมรีบมาดูคันนี้ได้เลยครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยสวยน่าใช้มากครับที่สำคัญเนี่ยเป็นรถบ้านเอกสารสิทธิ์พร้อมโอนทันทีเลยครับคันนี้ โอเคนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ชอบรถครอบครัวนะครับคลิปนี้คันนี้นะครับถูกใจแน่นอนครับเพราะว่ารถสวยโอนได้น่าใช้ครับโอเคนะครับหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจบลงแล้วสวัสดีครับ